สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่นครปฐมค่ะ เราจะมาดูที่นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ดูที่นะ เรารอเจ้าของที่มาพาไปอยู่ คือเราอะโดนป้ายยามาจากคุณถา Happy Channel ใช่ไหมเออ เราเห็นเขามาซื้อที่นครปฐมไง แล้วโอ้โห แบบริมน้ำสวยมาก ก็เลยไปสอบถามเขามา แล้วก็ตามเขามา เขาบอกเออดีค่ะ เผื่อชอบก็มาซื้ออยู่ติดติดกันเลย แต่เดี๋ยวเรามาดูก่อน ยังไม่ได้ตัดสินใจจะซื้อ มาดูก่อนว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ อ่ะเจ้าของที่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนั่งรถเขาไป
เจ้าของที่นี่เหรอคะ
ป๊าป๊าไปนั่งหน้า
ที่นี่ ที่นี่เป็น
อ่ะน้ำ
อ๋อนั่งหมดมั้ง
หมด
ได้ครับได้ครับ
ได้
เชิญครับพี่ธนานี่เลย
เฮียอาครับอ่า
ครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
เฮียอาขับ จี แอล ซี Coupe เลยนะครับ
ใช่ตอนนี้เราได้นั่งรถเบนซ์ด้วย <laughs> รถเบนซ์ด้วย
มารับเสี่ยใหญ่เสี่ยที่ <laughs> มารับให้สมฐานะหน่อยใช่ไหม <laughs> อ๋อดีนะมันเป็น
ใช้ดีไหมครับ
เอส ยู วี นะมันอย่างเงี้ยก็เสร็จแล้วใครสะดวกก็ปลูกกันแล้วก็เริ่มปลูกกันเยอะละ
ใช่
อันนี้เจ้าของตลาดเวิร์มาร์เก็ตแกก็ซื้อเราเยอะแกก็ไปทำตรงนู้นก่อนตรงที่เฟสสองก่อน
อืม แต่นะที่เห็นนี่คือมีเจ้าของหมดแล้ว
อ่าหมดแล้วหมดแล้วอันนี้เราดูว่าไอ้ที่เสร็จแล้วจะเป็นอย่างเงี้ยมีต้นไม้มีหญ้ามี contour มีอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้คือที่พร้อมที่จะ
ที่เสร็จแล้วอ่ะ
อย่างนี้ก็คือเป็นที่มีเจ้าของเหมือนกันป่ะแปลงนี้
ให้
อ่ามีเจ้าของหมด
เออมีหมด
มีหมดอ๋อ
มีหมดทุกๆที่ทุกๆจุดหมดเลย
โหมีแบบเป็นเหมือนเกาะอยู่ด้วยนะเป็นแบบยื่นออกมา
อ่ามีหมดนะครับแล้วแต่ว่าเราไปได้เหลี่ยมไหนมุมไหนจังหวะไหน
อืม
ทีนี้ ที่เสร็จแล้วจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะดูง่ายถ้าเราไปดูที่ตรงนู้นมันก็ยังเป็นดินอยู่ยังไม่เสร็จ
อ๋อ อันนี้คือพามาดูว่าแล้วเสร็จแล้วจะเป็นยังไงอะ
มันก็จะมู อ่า อ่าเรามีต้นมงต้นไม้พอปีหนึ่งผ่านไปมันก็จะร่มรื่นอย่างเงี้ยนะ
อืม
สนามยงสนามหญ้าแล้วก็เราก็ปูให้อย่างเงี้ยจบเงี้ย
อืม
มีหญ้าให้ที่คุณถามบอกไงจะมีหญ้ามีต้นไม้ใหญ่
เออมันก็แบบนี้แหละแล้วเราก็ไปต่อยอดเป็นอะไรก็ง่าย
อืม
ถ้าจังหวะเราไปได้แปลงเล็กมันก็จะถูกตังหน่อยบางทีมันต้องบังคับด้วยแปลงใหญ่อย่างเงี้ยเพราะพื้นที่มันเยอะเพราะมันอยู่ที่โฉนดเรื่องอะไรต่างๆเนี้ย
อืม แล้วอย่างเดินนี่เฮียทำเองหรือธรรมชาติครับ
ทำเองหมดเลยสร้างขึ้นมาใหม่ที่ดิน
โอ้ถมดินหมดเลยเหรอ
ที่ดินมันก็แบนๆทั่วๆไปแต่เราพยายามกดมันให้ได้
อ๋อเราขุดเล็กมาถมนะใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ขุดดิไอ้พวกนี้ควักทิ้งไปขายที่อื่น
อ้าว
และไอ้ที่เหลือมันเหลือจากขอบขอบที่กฎหมายกำหนดให้ระยะเว้นสี่สิบห้าสิบเมตรมันก็แบนๆนะอย่างเงี้ยบ้านแบนๆเงี้ยแต่เวลาระยะทางทำงานเขาพยายามดึงตัวมันมั่งเอากลับมาไม่มีการถมลงไปเพื่อความปลอดภัย
อืม อืม
ถอยกลับมาแล้วลดน้ำหนักมันแล้วก็สร้างเป็นภูเขาไป
อ่า อ่าอ่า โอเคแล้วอย่างแดงนี่คือส่วนเฉลี่ยลึกเท่าไหร่ครับ
อันนี้ประมาณยี่สิบเมตรได้เพราะเอาทรายเอาดินออกไปแล้ว
ยี่สิบเมตรโอ้โห ก็ลึกเลยนะ
ลึกไปเลยมันจะได้ตาน้ำใต้ดินเนี่ยได้สะอาดตลอด แล้วถ้าลึกไม่พอ
มันจะไม่สะอาด
มันก็ไม่สะอาดทั้งไอ้พวกพืชน้ำต่างๆแล้วแสงแดดที่ส่องมา มันก็วุ่นวายนะ
อืมโหขุดยี่สิบเมตรแล้วแต่ว่าขุดไปขายได้เยอะเลยนะตรงนี้นะ
มันเป็นทรายดูด ไม่ค่อยได้ได้สมัยก่อนอาจจะได้สมัยนี้ถ้าทำแล้วที่ดินอย่างนี้ไม่ได้กำไรละ
<laughs> เหรอ
มันเป็นบ่อทรายเก่าที่มีศักยภาพแล้วนะ แล้วความกว้างมันยาวได้ไง
แล้วแต่ละแปลงนี่กั้นรั้วยังไงครับเนี่ยตอนเนี้ย
รั่วขบอยไง
อ๋อแสดงว่าแปลงนี้ใหญ่มากแปลงนี้กี่ไร่ครับเนี่ย
แปลงนี้ต้องสี่ไร่อะ
สี่ไร่ อ๋อกินน้ำนี่เลยใช่ไหม
แปลงนี้ผมซื้อผมซื้อสี่ไร่เลยแล้วคนอื่นก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าบังคับโดยรูปแปลงอะโดยรูปโฉนดด้วยอะไรด้วย
อ๋อตรงนู้นเลยสี่ไร่
มัน ก็ตามขอบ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 เราจะคิดตังค์เพราะบนบก
เป็นไงจิ๋วเจ๋งไหม
เอาไว้ถ่ายละครสวยเลยนะคะ
<laughs>
ไม่ให้ซื้อตรงไหนก็ได้จะมาได้ทั่วเลยน้ำใหญ่ๆก็ประมาณแปดพันอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ
อย่างเงี้ยติดน้ำรอบไปหมดอย่างเงี้ยประมาณที่แปดพันบาทแปดพันบาททำให้อย่างเงี้ยยันโอนเลย
อ่า อืม
แต่กำหนดของเนื้อที่บางทีมันก็แล้วแต่จังหวะนะบางทีมันต้องใหญ่บางทีก็เล็กตอนที่เรามีแปลงเล็กแต่หน้าบึงเป็นคลองเนี่ยก็สวย
อ่าแล้วเล็กนี่เราทำอะไรได้บ้างขี่เจ็ตสกีได้ไหมครับ
มันก็ไม่ควรอ่ะใช้ใช้อะไรเงียบๆอ่ะ เครื่องยนต์ไฟฟ้า
เสียงดัง
น้ำมันก็ได้แต่เงียบหน่อย
เงียบหน่อย
เงียบๆอย่าไปเสียงดังเพราะว่าทุกคนก็อยากจะอยู่สงบถึงมาที่นี่
แต่ว่าเราก็ไปพายเรือเล่นอะไรอย่างงี้ได้
เต็มที่เหอะเรื่องเกี่ยวกับอย่าให้ไม่เสียงรบกวนเขาอย่างเดียวอะถึงเครื่องยนต์ก็ใช้ได้
แล้ว สุดสุดเล็กนู้นเป็นที่เป็นที่
มันก็อยู่ในกลุ่มเล็กเราเนี่ยแหละ
ของเราหมดเลยใช่ไหมครับไม่ได้มีที่สาธารณะออกไปใช่ไหมครับ
อ่าไม่มีนะทะเลสาบนั่นก็ของเรา
แล้วทั้งโครงการมีรั้วล้อมรอบไหมครับ
ก็เนี่ยแต่ละบ้านล้อมไปล้อมมาก็ก็ล้อมหมดอ่ะ
ก็จะเป็นรั้วคาวบอยล้อมรอบนะ
ก็เขาบอกล้อมรอบก็ ถนนรอบรอบบึง แล้วก็ แต่ละบ้านก็ชนก็หาบึงเนี่ย แล้วส่วนมากที่เห็นทำกันก็เขาประหยัดบึงใช่ไหมเขาจะมีถนนรอบบึง เราก็ไม่สามารถเป็นเจ้าของบึง
อืม
แต่อย่างเงี้ยเราก็เป็นเจ้าของเต็มที่เลยปลูกบ้านลอยน้ำได้อะไรได้เต็มที่ไป
อืม
ทำบ้านลอยน้ำทำศาลาอะไรก็เต็มที่ไป
อืม อ่าแล้วทำแพยื่นไปในในน้ำนี่เฮียมันมันมีข้อกำหนดอะไรไหมครับ
ได้ได้ ไม่เราตามสบายทำให้มันสวยงามทำให้ดีถ้าอย่าไปรบกวนเพื่อนบ้านแค่นั้นแหละ
อืม อืม
คือตรงนี้ก็เป็นที่ของของที่นี่ใช่ไหมหมายถึงว่าของแปลงนี้
ของแพงนี่จะน้ำนู่น
ก็หมดนี่เลย
จนถึงน้ำเลยใช่ไหม
สี่ไร่เนี่ย ถึงน้ำเลย
น้ำนั่นแหละ น้ำเนิ้มก็ไปปลูกอะไรก็ปลูกได้สวยงาม
ในน้ำถมดินไปอีกก็ได้
อันนี้
<laughs> พูดเล่นครับพูดเล่น
แต่เราอย่ารบกวนต้องท่องอย่าคำเดียวอย่ารบกวนกัน
ที่ดินถ้าเกิดว่าจะซื้อเนี่ยมันเท่าไหร่คะ
ที่ดินเหรอ ก็ไร่ละประมาณเท่าไหร่ไร่ประมาณสามล้านได้ ไร่ประมาณสามล้าน ตารางวาลูก อย่างถ้าที่ในกรุงเทพอ่ะตารางวาละเป็นแสนลูกที่เนี่ยตารางวาละเจ็ดพัน เข้าใจไหม
กรุงเทพอ่ะที่บ้านเราซื้อตารางวาละเป็นแสน เพราะว่ามันอยู่กรุงเทพ
คุณแม่ดูที่ตรงนู้นเนี่ยเป็นเป็นเหมือนเกาะส่วนตัวเลยด้วยนะ
ใช่
เป็นแหลมเลยอ่ะ
เหมือนนี่เลย
อันอันนั้นก็เป็นหาด
โครงการสองนะมาดูโครงการสองยังไม่ได้ปูหญ้าจะเป็นดินแดงๆ ก็ต้องจินตนาการเอานะครับอ่า
มันพร้อมแล้วแหละใครจะปูหญ้าแต่ไม่ว่า เราลงละเอียดงาน
แต่เราลงมาดูที่กันนะคะ
เนี่ย
ว่าตรงเนี้ยมุมเนี้ยสวย
ก็จะเป็นถนน บ้าน
ตรงเนี้ยมันสองไร่แต่ว่าถ้ามันเยอะ
ก็ซอยได้
เราก็สามารถซอยสมมติจะซื้อจริงอ่ะเราก็แบ่งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงแต่ตรงนี้คือมันสวยเพราะว่ามันได้น้ำจาก
ตอนนี้ยังไม่ปรับนะ พอเดี๋ยวเขาว่างให้มาลงรายละเอียดกัน ตัวนี้ปรับตรงส่งกัน ส่งจะออกแล้ว
ไหนเฮียสองไร่คือตรงไหนถึงตรงไหนนะครับงง
ตั้งแต่ตรงนู้นนะตั้งแต่ตรงนู้นไปตรงนู้นเลยนะ ไปถึงคน
นี่ไปถึง
ไปถึงคนเขียวๆเสื้อเขียวแหละ
อ๋อโค้งนั่นเลยเหรอ
ไม่ใช่ไอ้โฉนดมันสี่ไร่แต่ไอ้ข้างบนนี่มันสองไร่กว่า
เดี๋ยวไปถึงแหลมนู่นเลยใช่ไหมครับ
ๆอ่านู่นถ้าถ้าโฉนดอันนี้ก็แค่เนี้ยแค่หน้านี้แล้วกันที่คนเสื้อเขียวตัดตรงไปเนี่ย เนี่ยอันนี้มันสี่ไร่แต่เราก็ถ้าจะซื้อแบ่งก็ซื้อแบ่งไปแค่เนี้ย แล้วก็ยกไปหมดยกไปหมดเลย
อืม
ยกยกทั้งน้ำทั้งดินไปอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
แต่ถ้าคิดตังขายก็คิดบนขอบบน
อืม
ตัดถนนออก อาจจะต้องประกอบชุดอย่างเงี้ย
อ่าแล้วขายเป็นไร่เฮียขายเป็นราคายังไงครับ
ก็ขายไปคิดตารางวาไปตารางวาละแปดพันที่เรียบร้อยหมดแล้วนะ
อืม
ปู่ย่าจัดสวนสวยเหมือนนั่นแหละ
เดี๋ยว ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวข้างนี้ก็จะมีรั้วมีป่าไม้มีไผ่มีอะไรเหมือนกับลงมาแล้วก็เป็นโลกส่วนตัวเราแหละไม่ต้องไปยุ่งในไร่อ้อยมัน
ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีหลายแปลงเลย ก็คือสวยเนาะ มันก็ติดน้ำอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปคิดตัดสินใจก่อน นะคะ เพราะว่าบ้านที่กรุงเทพก็ยังสร้างอยู่ไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเลยจะมีเงินพอไหมคะถ้าซื้อ
เออไม่มีตังค์แล้วเนี่ย
ไม่มีตังค์
<laughs> มาดูไว้ก่อน อ่า โอเคค่ะ งั้นลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย